สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับวันนี้อยู่กับรถ Toyota Fortuner คันนี้เป็น fortuner LEADER 2023 นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM8GB ROM256 CPU 8 Core ภาพ 2K นะครับแล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศาภาพแบบ 3 มิตินะครับ โมเดลรถในจอตรงรุ่นนะครับ เป็นรูป Fortuner แล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับชัดเจนนะครับ calibrate กล้องให้ พื้นที่รอบรถต่อเนื่องกันนะครับ เดิมรุ่นนี้จะมีแค่กล้องหลังนะครับวันนี้ลูกค้า ใส่เป็นกล้อง 360 องศา ภาพ 1080p นะครับกล้องภาพคมชัดนะครับ แล้วก็ภาพ 3 ตอนนี้ภาพ 3 มิติกด 2 มิติปุ่มนี้นะครับจะขึ้นกล้องหน้า กดปุ่มนี้จะขึ้นกล้องหลังนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นกล้องซ้ายนะครับเซตให้เห็นล้อซ้าย กล้องขวาก็เซตให้เห็นล้อขวานะครับ ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายและกล้องขวาพร้อมกันแล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ แล้วก็ปรับเซตระยะ กล้องซ้ายกล้องขวาเท่ากันนะครับตรงนี้ มาดูในส่วนของระบบออโต้นะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะขึ้นกล้องหลังเซตให้เห็นกันชนท้ายมีเส้นกะระยะ เส้นกะระยะก็เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับเส้นกะระยะก็เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับหมุนซ้าย หมุนขวานะครับ แล้วก็ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้าให้ประมาณ5วินาทีนะครับ ก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นกล้องซ้ายเปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นกล้องขวากดไฟฉุกเฉินขึ้นกล้องซ้ายและกล้องขวาพร้อมกันแล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ มาดูในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับแล้วก็ Google Map แผนที่นำทางนะครับมาดูการประมวลผลเลยนะครับ ตัวนี้สเปคแท้ CPU แรงนะครับประมวลผลไวนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ภาพคมชัดนะครับความละเอียด 2,000 คูณ 1,200 นะครับแล้วก็แตะปุ๊บติดปั๊บนะครับ
ประกัน FWD เคลมง่ายอนุมัติไวคืนเงินทันทีไปเล่นกับแมวเลยไม่ต้องรอ
ขยายจอก็รูดขึ้นแบบนี้ รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียง
โนโฟมอสอร่อยที่หนึ่งของพวกเรา
หรือจะเลื่อนตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้นะครับ ปุ่มคำสั่งเสียงนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นกล้องนะครับจะเข้าจอจะออกจากซอยก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับให้มั่นใจว่าไม่มีวัตถุสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบๆรถนะครับที่เรามองไม่เห็นจุดอับต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถ พักแสงหน้าจอที่พวงมาลัยได้นะครับสำหรับจอรุ่นนี้กดที่ปุ่มโหมดนะครับก็จะพักแสงหน้าจอให้อยากให้ติดขึ้นมาก็กดปุ่มโหมดอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ แผนที่นำทางนะครับ Google Map สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับขับรถอยู่ไม่สะดวกที่จะพิมพ์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับกดรูปใหม่ ชลบุรี แล้วก็สามารถใช้งาน 2 แอปพร้อมกันได้กดปุ่มนี้นะครับ กดตรงรูปไอคอนนะครับ กดพื้นที่ใหญ่นี่ครับ ก็จะได้ 2 แอปแบบนี้ ต้องการแผนที่ให้เล็กลงก็ดึงมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ต้องการ YouTube ให้เล็กลงก็ดึงมาฝั่ง YouTube นิดนึง หรือว่าจะสลับข้างก็แตะตรงกลางตรงนี้นะครับ 2 ครั้ง นี่ย้าย YouTube มาไว้ด้านซ้ายได้ ย้ายฝั่งได้นะครับตรงนี้ ต้องการปิด YouTube ก็ดึงให้สุดนะครับ ต้องการออกจากแผนที่ก็กดย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ก็รองรับ Android Auto รองรับ Apple CarPlay ใส่ซิมได้นะครับ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปหน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0817757546 ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ